เฮ้ย เช้ามานี่เหนื่อยจริงๆวานเกิดอะไรขึ้นฟะเนี่ย
หน้างานนายเรียกน่ะ
เออได้เดี๋ยวฉันไป
นายน่ะฉันรู้นะเมื่อวานนายไปทำอะไรมา
ผมขอโทษครับ พอดีผมไม่รู้ โอ้ยทำไมฉันถึงปวดหัวได้ขนาดนี้กันวะเนี่ย
ปล่อยผมไป ได้เวลาตายของแก
เฮ้ยเกิดขึ้นอะไรกับฉัน ทดลองหมายเลข 1656 เขายังโอเคดี เกิดอะไรขึ้นกับฉันวะเนี่ย เออเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นฟะเนี่ย เฮ้ยนี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย ฉันต้องสำรวจแล้วสินะ เสียงอะไรดังมาจากตรงนั้นน่ะ ต้องไปดูหน่อยแล้ว
หน่วยทดลองไหนดูสิ โอเค ไม่น่านะทำไมเขาถึงได้อยู่ในฝันได้ต้องสติ๊กเลยอะ มันเป็นอย่างนี้ได้ไงอะแต่ฉันว่ามันต้องมีความเกี่ยวข้องมากกว่านี้นะ คงจะตื่นแล้วสินะ แต่คราวหลังอย่าทำอย่างนี้เพื่อน
ใครเป็นเพื่อนแกและฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงและทำไมนายถึงสามารถหยุดพลังอันแข็งแกร่งของที่สุดในตอนนี้ได้ นายเป็นใคร นายคือใคร นายคือใคร
แซ่บหลาย ฉันชื่อวีน่ะ เป็นเพื่อนร่วมงานของใหม่ของนายอ่ะ ได้ข่าวว่าคนเก่าไม่นั่นแหละ
จริงๆ ไม่จำเป็นต้องมีคนใหม่ได้ ผมอยู่ดูแลตัวเองได้นะ
ขนาดนายแค่นี้นายยังสลบเลยเพื่อน แล้วจะนับภาษาอะไรอย่างอื่นล่ะ เอาเถอะนะนายไม่ต้องห่วงหรอก ฉันก็ดูแลนายได้น่ะ ไม่ต้องกังวล
แถมนายก็น่าจะเก่งไม่ใช่เบาเลยแฮะ ฉันชอบนายดีนะเพื่อน
ก็ได้ก็ได้ แต่ฉันก็ยังไม่รู้จักนายสักเท่าไหร่นะ
ไปเข้าเครื่องสแกนความทรงจำกันก่อน นายพร้อมหรือยังล่ะเอวี
คุณวีคุณแน่ใจได้ไหมว่าผมจะไม่ตายน่ะ เพราะผมกลัวมาก
ถึงตายหรอกเพื่อน
ๆ ผมยังไม่รู้สึกอะไรเลยแฮะ
เดี๋ยวพ่อมาแล้ว
พ่อจ๋าพ่อจ๋ากลับมาเลยนะ
แค่นี้คงจะพอมากแล้วสินะ ฉันไม่น่าละทำไมเขาถึงสามารถฝันนั้น ยินดีที่เจออีกครั้งนะ คุณ เช่นกันครับบอส
เฮ้ย ได้เวลาตายของแกแล้วเพื่อน ชีวิตแกมันน้อยไป เอ๊ะฉันคงคาดไว้ว่านั่นจะเป็น AV แน่ๆเลย
ใช่ละแกเดาถูกแล้วแหละที่เป็นฉันนะไอ้เจ้า AVM
อ๋อเหรอเหรอเหรอในตัวพระเอกก็มาสักทีแล้วต้องการอาณาเขตสักหน่อยแล้วเจ้าพาไซ
กลางมากลางกลับไปโกงเฟยกลางอาณาเขต
นายไม่ดีเองแค่นี้เองเหรอฮะเอวี
ตั้งแต่ที่ฉันสู้กับนายครั้งล่าสุดนี่นายเก่งขึ้นเยอะเลยนะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอขอบคุณนะที่ชมแต่เวลาตาของฉันบ้างแล้วล่ะ มาทำให้เรื่องนี้มันจบๆไปสักเถอะนะเอวี ถึงเวลาตายของแกแล้ว ตัวพระเอกเอ้ยเป็นได้แค่พระเอก
แพ้มาแลกหนาวใบมี ปล่อยตัวเดียวนี้เนี่ยเฟย
เฮ้ยกะแล้วสู้ไม่ได้ เอวีเอ้ย
มาเด้อมาเด้อแซ่บ
มึงจะกินตูเลยเหรอปล่อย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 
โอ้นายพอจะรู้ไหมว่าไอ้ลูกกลมๆนั่นคืออะไรอ่ะ แล้วทำไมมันถึงเปลี่ยนเป็นสีส้ม เออแล้วทำไมตอนนี้มันถึงเปลี่ยนเป็นสีแดง ฉันกะแล้วนะว่านายจะไม่สามารถทำอะไรได้ ฉันส่งเจ้านั่นไปมิตินอแล้วนายอาจจะไม่ได้เจอเขาสักพัก นายโอเคไหม
แค่เจ็บนิดหน่อยนะไม่ได้เป็นอะไรมาก ฉันจับตาดูนายอยู่นะเฮวีสักวันเราต้องได้เจอกันแน่ นี่คือสัญญาณ